พี่ครับเปลี่ยนแบตให้ผมหน่อยได้ไหมครับผม iPhone ผมแบตเสื่อมแล้วพี่ มีตัวไหนแนะนำไหมครับผมที่เปลี่ยนไปแล้วใช้งานได้ยาวๆ ประกัน 1 ปีครับพี่
นี่เลยแบตเตอรี่ไพเซ่นเปลี่ยนแล้วใช้งานได้ยาวๆ แบตมีมอกรับประกัน 1 ปี
จริงเหรอพี่ งั้นเปลี่ยนให้ผมเลยครับ ผมฝากเครื่องไว้เดี๋ยวผมมาเอานะครับพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหน นั่งรอเอาเลย เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวนี้แหละ
เฮ้ยได้เดี๋ยวนี้เลยเหรอพี่
แป๊บเดียว
จัดไปครับ
iPhone 13 เครื่องนี้ลูกค้ามาด้วยอาการแบตเสื่อม สุขภาพแบตต่ำกว่า 80%แบตลดไว ทางร้านเลยทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่ เปลี่ยนแบตกับทางร้านเราบอกเลยว่าใช้เวลาไม่นานรอรับได้เลย
ใช่
แล้วช่างที่ร้านก็ทำงานละเอียดมากทำความสะอาดกาวเดิมนั้นใส่แบตเตอรี่ก้อนใหม่
ทำ จาก
นี่เลยพระเอกของเราแบตเตอรี่ไพเซนแบรนด์เนี่ยเขามีมอกแถมรับประกันตั้ง
นี่ แบ
1 ปีเปลี่ยนกับช่างมืออาชีพที่มีประสบการณ์
เปลี่ยน
พร้อมกับแบตเตอรี่ที่มีคุณภาพ ลูกค้ามั่นใจได้เลยครับว่าเปลี่ยนกับทางร้านเราได้ของดีแน่นอนร้านเรารับซ่อมทั้งหน้าร้าน
ที่ร้าน
ถ้าไม่สะดวกมาหน้าร้านก็สามารถจัดส่งมาซ่อมได้นะครับ เปลี่ยนแบตที่ร้านเราสามารถเช็คสุขภาพแบตได้ 100%
อ่ะ อันนี้เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ สามารถเช็คสุขภาพได้ 100%เต็ม กลับไปใช้งานได้ยาวๆ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ไป